สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อบอนสีนะคะ เพื่อนๆเพื่อจะ ห่อตุ้มนะคะ อ่ามันง่ายต่อการเดินทางเนาะเพื่อนๆนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ปุ้ยหันกล้องมาให้ดูนี่ อันนี้คือรื้อจากเมื่อวานนะคะ ทุกคนก็เริ่มใส่กล่องแล้วเนาะ การที่พี่ปุ้ยจะห่อตุ้มกลับบ้านนะพี่ปุ้ยจะห่อใส่ดินนิดนึงนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เหยาะน้ำคงความชุ่มชื้นนะคะ ในต้นบอนสีเนาะ ให้เขาแบบใบไม่เหี่ยวอะไรแบบนี้เนาะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบว่า เออ เหมือนเหมือนแบบว่าเสียเวลาต้องปลูกใหม่ฟื้นตัวใหม่อะไรแบบนี้เพราะว่าเขาจะมีความสด สดใส ใบสดใสต้นสดใสอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆพอเราไปถึงที่หมายเราก็ลงปลูกกระถางได้เลยสบายๆไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่อะไร ถ้าอย่างเรารื้อแบบว่าไม่ห่อดิน ไม่ใส่ดินไม่ติดดินไปด้วยเนาะความชื้นไม่มีเขาก็จะเหี่ยวใบเหี่ยวเนาะเพื่อนๆอันนั้นก็คือว่าต้องรอนิดนึงรอให้เขาฟื้นตัวพักนึงแหละค่ะเพื่อนๆถึงจะแตกใบใหม่มาใหม่เนาะ แตกหลอดใหม่แตกใบมาใหม่แบบนี้คือเอาไปลงกระถางได้เลยนี่เห็นไหม เดินทางวันเดียวค่ะเพื่อนๆเนาะก็ไม่ได้โทรมอะไรเนาะ นี่ มีบอนหลากหลายเลยเพื่อนๆนี่ เป็นบอนอ่าบอนโบราณบอนนอกตู้นะคะนี่อันนี้ก็เป็นฮองเฮาเนาะ แต่ลงกล่องไว้แล้วค่ะแต่ยังไม่หมดนะคะทุกคนก็ยังเหลืออีก นี่ยังเหลืออีกหลายต้นเลยก็ เดี๋ยวเรามา รื้อแล้วก็พูดคุยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนก็อุปกรณ์ที่พี่ปุ้ยใช้ก็มีไม่กี่อย่างนะคะก็มีถุง ถุงแกงนะคะกระดาษทิชชู่ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคนก็เราก็จะได้ล้างกระถางล้างอะไรของเราด้วยเนาะ นี่เลย ส่วนดินนี้มันก็ดีอยู่นะเพื่อนๆนี่ เอาไปผสมขี้วัว เออเขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยคงปุ๋ยคอกหน่อยเนาะเกล็ดบ้างอะไรบ้างเนาะ เพื่อนๆ อึ๊บอ่า เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยหัวใหญ่เดี๋ยวตั้งปีกว่า ไม่ไม่ไม่รื้อก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันยากมันมัน กระถางมันใหญ่เกิน มันก็จะยากต่อการเดินทาง โอ้ย จะยากเพื่อนๆเอ้ย อืมเคาะเขาหน่อย อืม อืม พี่ปุ้ยชอบเลี้ยงบอนนอกตู้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเขา เขาแข็งแรงอ่ะเพื่อนๆทนแดดทนฝน แต่ก็ไม่ได้ว่าให้โดนแดดสักขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่า เขาจะทนฝนอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะ โอ้ยเพื่อนๆขาดู ดูหัวนาง นี่เพื่อนๆไม่มีเน่าเลยใหญ่อยู่เด้ มามาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูสิ อือหือ หัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เพราะว่าปีกว่าพี่ปุ้ยไม่เคยแบบรื้อเลยอะต้นเนี้ย กระถางเนี้ยเพื่อนๆ โอ้ยหัวนางใหญ่มากอยู่ นี่ ก็ข้างในก็เริ่มมีบอมแบมแหละ มีบอมแบมนิดหน่อย นี่ สามหัว สามหัวเลยเพื่อนๆ ใหญ่ๆเลย ก็ให้มีดินติดไปนิดนึง แต่ว่าหัวนางพี่ปุ้ยก็ต้องเอาออกอยู่แล้วเพื่อนๆ ก็โอ้ยกำลังแตกหลอดมาใหม่ กำลังแตกหลอดมาใหม่สวยๆเลย เพราะหัวเขาใหญ่แล้วอะเนาะเพื่อนๆ ดีกว่า อู้ ชำรุดก็มี โอ้โหทุกคน โอ้โหไม่เคยเห็นหัวใหญ่อย่างนี้เลยอะ สภาพดินก็คือดีอยู่เลยนะทุกคนดู เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยหัวเขาทั้งนั้นเลย โอ้ยอันนี้ก็เริ่มเน่าแล้วนะ อืม คิดถูกแล้วที่รื้อเนี่ย ถ้าไม่รื้อตายเสียโอกาส อดได้หัวบอนสีสวยๆเลย นี่ทุกคน หัวนางเยอะมาก ก็ปีกว่าเนาะ ก็ไม่เคยรื้อเลยทุกคน นี่ เป็นบอนนอกตู้ที่เลี้ยงได้แล้ว แล้ว แล้วมีความสวยโดดเด่นมากนะคะเพื่อนๆ ทำฟอร์มโกนี่แจ่มเลย โอ้ยทุกคน ทุกคนคือแบบสวยมากอะ อันนี้ก็เพิ่งแตกหลอดมาใหม่ นี่ หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำการยกยอดให้ดูนะเพื่อนๆ เพราะว่าชอบ ชอบ ชอบทำจำนวนแบบยกยอดอะค่ะ เพราะว่า นาง มันเหลือดีอะค่ะเพื่อนๆ หัวก็ไม่เน่าไม่เสีย นี่ ว้าว ใหญ่มากเลย เกือบเท่าไข่เป็ดไข่ไก่เลยนี่ นี่ ดูใบเขาสิคะเพื่อนๆ คือเหมือนเขายิ่ง บอนยิ่งอายุมากนะคะเพื่อนๆ ใบเขายิ่งสวยนะคะ สวยมาก เสียดายยังไงก็ต้องรื้อค่ะเพื่อนๆ เพราะเราจะได้จำนวนที่มากกว่านี้เป็นเท่าตัวเลย เราอาจจะได้เป็นสิบสิบยี่สิบกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ เอาหัวเขาไปทำจำนวน นี่ นี่เพื่อนๆ ใหญ่โตมาก ดูแค่กอนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ บึ้มๆเลย ว้าว นี่เลย ใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่หนึ่ง สอง สาม ดูปึ๊บปึ๊บเลย อืม ยังมีนี่อีกค่ะ หนูเขี้ยวเต็มเลยเพื่อนๆนี่ เขี้ยวกำลังออกเพียบ อืม ดีว่าหัวเขาแบบไม่ค่อยเสียหายเยอะ นี่ นี่ โอ้ มีแต่แบบหัวไข่เป็ดไข่ห่าน อืม นี่ด้วย นี่ด้วย นี่เลยเพื่อนๆ ป๊าดเนี่ยกระถางเมื่อกี้นะทุกคนดูหัวนาง ดูหัวนางค่ะ อืม นี่เลย นี่เพื่อนๆ สวยๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆมาดูต่อไป อึ๊บ โอ้ย นี่เลย อันนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีหัว เป็น เอ่อ เรืองนะคะ เพื่อนๆ แบบว่าเพิ่งแตกเสียดายมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เรืองเป็นบอนสีที่ปลูกง่ายนะคะ ทุกคน เขาไม่ค่อยไอ้นี่หรอกค่ะ เพื่อนๆ เขาปลูกง่าย เขาทน เขายิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่ง ยิ่งดีเลยค่ะ ทุกคน แตก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กัดสีเร็วนะคะ เพื่อนๆ กัดสีเร็วมาก เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเลยนะคะ ทุกคน หัวนางไม่ใหญ่หรอกค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่า นางเพิ่งแตกอะ แต่ว่าเราจำเป็นเนาะ เราเอาไปทั้งกระถางไม่ได้อะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าถึงบ้านสวนแล้วก็จะ อัปเดตให้เพื่อนๆ อ่า ได้รับชมกันนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องพี่ปุ้ยเนาะ ถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็พี่ปุ้ยก็ไม่มีวันนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ดูรากนะคะ ทุกคน แน่นๆเลย รากกำลังเดินดีเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวนะ ตั้งสูงๆ เดี๋ยวตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมสูงๆ อึ๊บ อืม อึ๊บ อืม ไปดูกันยาวๆเลยค่ะทุกคน ดู ดูรากนาง โอ้ย สมบูรณ์จริงเลย อาจจะรื้อแรงไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ เนี่ยเห็นแต่อย่างนี้เนี่ยมีหัวแล้วนะทุกคน เพราะว่า เราปลูกจากต้นหน่อเนาะ ต้นลูกเขาอะค่ะ เราไม่ได้ผ่าทำจำนวน แต่นี้เขาก็จะได้หัวเร็วนะคะทุกคน เขาจะได้หัวเร็วมาก อันนี้ก็จะมีแดงวัวนะคะ อ่า แทรกมาด้วย แดงวัวก็สวยค่ะ แต่ปลูกเป็นฟอร์มกอสวยเหมือนกัน หัวก็เน่าไปแล้ว แดงวัว เหลือแต่ต้น ต้นเล็กต้นน้อยก็เอาค่ะ บอนสีสวยหมด อันนี้ก็เป็นลูกใครก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวแยกปลูกต่างหาก ไม่ ไม่แน่ใจว่าลูกเรืองหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวแยกปลูกต่างหาก เต้ เต้ไปเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เครื่องแป๊บ ดินเต็มกระถางแล้วยังไม่เจอหัวเลย แต่คิดว่ามีหัวแล้วแหละ โอ้ เยอะมากเพื่อนๆ นี่ หัวน้อยๆ น่ารักน่ารัก กดหยุดก่อนก็ได้ รากเขาเสียหายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเขาฟื้นตัวเร็วค่ะเพื่อนๆ ผสมดินดีๆนะคะทุกคน โอ้ย เรืองนี่กัดสีสวยมากนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนที่เลี้ยงง่าย คงทน กัดสีแล้วสวยมาก ปึ๊บ รากเยอะ ก็พอดีแหละค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไว้ทำจำนวนเลย ได้ต้นหน่อต้นอะไรแยก แยกต้นทำจำนวนไปเลย ปึ๊บ นี่ หัวก็เอาไปฝัง เวลามีหน่อแล้วก็แยกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ลงแปลงบ้าง ลงกระถางบ้างนี่เนาะ อืม ได้หลายต้นอยู่เพื่อนๆ มีอีกเยอะค่ะ เดี๋ยวจะมีแบ่งจำหน่ายแบ่งปันให้เพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ติดตามพี่ปุ้ยไว้นะคะเพื่อนๆ ขายถูกมาก แบ่งปันในราคาที่ย่อมเยาย่อมเยาค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนนี่ ได้เยอะอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ เข้ามาพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ